ในส่วนของอุทยานที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือชาวไทยไปเยอะที่สุด
ก็ถ้าเป็นของอุทยานนะคะ ตอนนี้สถิตินักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยถ้ามากที่สุดจะอยู่ที่น้ำตกคลองพลูค่ะ ก็คือจะเป็นฝั่งเกาะช้างเลี้ยวขวาค่ะ น้ำตกคลองพลูเนี่ยจะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ค่ะ ก็คือน้ำตกธารมะยมว่าสวยแล้ว
อืม
ถ้าไปคลองพลูที่มันเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ขึ้นก็จะสวยขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็ความแตกต่างเนี่ยน้ำตกคลองพลูก็คือจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ แต่ว่าทางฝั่งคลองพลูก็จะไม่มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ค่ะ ถ้าทางประวัติศาสตร์ก็จะเน้นไปทางธารมะยมค่ะ
อ๋อ ที่ไหนที่คนเขานิยมมากคะ
ทุกที่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้า high season ถ้าเกิดว่าเป็นของอุทยานนะคะแถวหาดศาลเจ้าที่จะเป็นหมู่เกาะล้างที่จะมีการดำน้ำเป็นจุดดำน้ำลึกดำน้ำตื้นแต่ถ้าเกิดเป็นบริเวณเกาะช้างอ่ะมันก็จะมีทั้งหาดทรายขาวค่ะ
ค่ะ เออ
หาดคลองพร้าวหาดไก่แบ้หรือว่ายาวไปถึงหาดคลองกอยที่อยู่ตรงบางเบ้าเลยค่ะ
นี่ค่ะการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรมอุทยานนะคะเขาเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนรายได้นะ โดยที่มีน้องๆเจ้าหน้าที่เหล่านี้คอยดูแลทรัพยากรธรรมชาติของพวกเราไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกและทางทะเลนะคะ
จริงๆ เวลาเพื่อนมาเฟิร์นชอบพาไปจุดชมวิวไก่แบ้ค่ะชอบพาไปดูวิว มันสามารถไปได้บ่อยๆ แล้วมันก็ไม่เบื่อ ท้องฟ้าแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ในความรู้สึกเฟิร์นไม่ว่าจะไปแบบวันไหนอะคือมันก็สวยคนละแบบได้
แล้วแต่ละฤดูกาลนะคะ
แต่ละฤดูกาลสีท้องฟ้าก็แตกต่างกันค่ะ เป็นไปได้ก็อยากให้ลองมาเที่ยวทุกๆฤดูกาลเลย
รายการของเราเนี่ยมันพยายามไปเก็บความสวยงามของแต่ละพื้นที่ของแต่ละฤดูกาลที่มีความสวยงามแตกต่างกันค่ะ เพราะเราคือ narisseason